เอาละครับท่านผู้ชมครับวราโน่ฮะคงไม่ต้องบอกว่าเป็นร้านของใครนะฮะเป็นร้านของพี่ไก่วรายุฑเนี่ยแหละครับแต่อยากจะรู้ทำไมเขาว่างจัดเหรอฮะเป็นทั้งผู้จัดละครเป็นทั้งผู้จัดรายการทีวีหูงานของเขานี่ก็เยอะอยู่แล้วการเปิดร้านอาหารเขาคิดอะไรอยู่หรือเขาหาว่าไม่มีอะไรทำหรือเปล่า ใครอยากจะรู้ฮะว่าคนที่ชื่อวรายุฑเนี่ยทำไมอายุก็เลข6นำหน้าแล้วยังมาเปิดร้านอาหารอีกเข้าไปถามเขากันเลยดีกว่าไปเร็ว สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณมดดำ
ต้องมาเยี่ยมเยียนคือเรื่องของเรื่องเขาบอกนี่เพิ่งเปิดร้านมาสดๆร้อนๆเลย
ว่า คุณเป็นคนแรกรายการแรกเลยค่ะขอบอก
ใช่ไหมฮะ เช้านี้เราก็เลยมาบุกกันถึงร้านของคุณไก่วรายุฑกันเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเขาบอกพี่ฮะคำถามแรกๆเลย
ขา ว่า
ผู้จัดละครก็ยังหลายเรื่องอยู่ละครก็เพิ่งจบเป็นนักแสดงเองด้วย
ค่ะ
นะฮะที่สำคัญเนี่ยเป็นเจ้าของรายการทีวีก็ทำด้วย
ค่ะ ค่ะ
การเปิดร้านอาหารนี่มันอาจจะไม่ได้เงินเท่ากับเสี้ยวหนึ่งของที่คุณทำละครทำรายการทีวีเปิดเพื่ออะไรฮะ
สนองตัณหาตัวเองค่ะแล้วก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านได้รับทานอาหารที่อร่อยบรรยากาศที่ดีร้านที่สวย
คือเขาบอกนี่เป็นที่ขึ้นชื่อมาตั้งแต่สมัยเราเป็นดาราใหม่ๆหรือเป็นนักแสดงใหม่ๆหรือเขาบอกว่า
ค่ะ
ดาราจะพูดว่าข้าวกองของวรายุฑเนี่ยโอเคข้าวกองอื่นเขาอาจจะอร่อยแต่ละสไตล์ของเขาแต่เขาบอกว่าข้าวกองของคุณวรายุฑเนี่ยจะอร่อยในสไตล์วรายุฑ
ค่ะ ครับ ใช่
เป็นยังไงพี่
มันจะต้องเป็นอะไรที่เราทำเองหรือเราสอนลูกน้องให้ทำว่าอันอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่เหมือนคนอื่นเขามาจะได้เหมือนอยู่บ้าน
อ๋อหมายถึงว่าข้าวในกองพี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ย
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ครัวบ้านพี่
แม่ครัวที่เรารับเข้ามาแข่งกันประชันกันว่าใครจะอยู่แล้วเราก็จะมาสอนเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็คุยกันนะสอนแล้วอย่าไปไหนนะต้องอยู่กับเรานานๆแล้วเขาก็อยู่เรามา 5-6
อ๋อเหรอ เขาก็อยู่กับกองถ่ายนั่นแหละ
ใช่
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วก็คือเป็นเมนูที่พี่ไก่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ฟุ้งมากคิดตลอดเวลาจะเอาอันนั้นใส่อันนี้จะเอาอันนี้ใส่อันนั้นตลอดเลย
คือเป็นคนที่เป็นทานเป็นชอบทานอะไรอร่อยอร่อย
ฮะ
พอได้อะไรอร่อยอยากให้คนอื่นได้ทานอะไรอร่อยอร่อยเหมือนเราด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขากินกัน
แม้กระทั่งเขาบอกว่าเวลาที่พี่ไก่เนี่ยเคยมีนางดาราเมาส์กันบอกว่า
ค่ะ
เชื่อไหมฮะเวลาที่พี่ไก่จะให้นางเอกหรือดาราผู้หญิงกินเนี่ยจะกินเท่าแมวดมแต่สมมติดาราผู้ชายนี่คุณจะยัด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 จริงหรือเปล่าเขาบอก
ค่ะ คุณ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยว
ใช่ไหม เขาบอก
ที่ให้กินอารมณ์ว่าเขาตัวเล็กรูปร่างเขาจะได้สวย
เวลาผู้หญิงกินเยอะๆคุณตีด้วย
ตีฮะบางทีตีจริงอันนี้เรื่องจริงคือเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวออกมาบวมหน้าบวมเอวบวมตูดบวมนมบวมมันก็เกินไปออกทีวีก็ไม่สวย
จริงๆเหรอพี่ ไม่ได้บางทีพี่ก็บังคับให้กินแต่ผักแต่หญ้า
บางทีได้แค่นี้วันนี้ให้กินแค่นี้บางทีตักข้าวมาแล้วพี่เขี่ยออกเอาแค่นี้พอ
อ๋อเหรอ
ใช่
กับดาราผู้หญิง
ฮะ
แล้วดาราผู้ชายล่ะฮะ
กินเข้าไปบำรุงจะได้ดูดีๆ <laughs> เขาจะได้มีพลังเวลาทำงาน
จริงๆอย่างนั้นที่ลำเอียงอ่ะ
ไม่ลำเอียงแต่เวลานี้แต่เวลาใกล้จบนะ
จริงๆฮะ
ให้ผู้หญิงกินเข้าไปเลยนะเยอะๆไปบวมเรื่องอื่น
มันจะได้บวม
ไม่ได้บวมเรื่องเราด้วยหรอวะ
คุณโอภัคจีราเคยบอกว่าพี่ไก่อ่ะเมื่อก่อนตอนที่คุณโอเล่นละครอยู่กับพี่ไก่เนี่ยฉันจะกินทีจะตักข้าวปุ๊บไก่ตีมือฉันบอกว่าทำไมกินเยอะขนาดนี้กำลังจะเล่นละครขนาดนั้นมันก็เลยเป็นเมนูสุขภาพหลายๆเมนูที่เกิดขึ้นก็เกิดจากกองถ่ายเหมือนกัน
ใช่ ใช่ เกิดจากกองถ่ายค่ะเช่นน้ำพริกเผาเนี่ยที่บ้านทำเองหมดเลย
อ๋อเหรอ
ค่ะก็เป็นเมนูเด็ดของที่นี่
อ๋อน้ำพริกเผาที่ใช้จริงๆอ่ะ
ใช่ ไม่ซื้อตามตลาดไม่เอา no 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 เดี๋ยวเหมือนคนอื่น
ขอเดินดูรอบๆร้านสักนิดนึงพี่จ๋า
ได้เลยค่ะ
นี่อย่าบอกว่าเป็นคุณนะ
อ่ะคุณลองทายดูซิถ้าไม่ใช่ดิฉันแล้วจะเป็นใคร
เนี่ยสองรูปด้วย
แน่นอนไม่งั้นจะรู้หรือว่าร้านใคร
พี่ นี่ไงเดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
นี่คือรูปพี่
ค่ะ
โอ้โห
โอ
แล้วเป็นรูปที่พี่ใส่ชุดงิ้วเนี่ยแหละนะฮะ
้ ใช่ คุณเคยดูเลสลี่จางเล่นไหมคะ
เรื่อง
ดูแปลคำคำบาย
อ๋อ
อยากเป็นเลสลี่จางค่ะแต่เล่นไม่ได้
วันหนึ่งคุณวรายุทธเนี่ย
ค่ะ
พี่ก็มีเนี่ยผู้จัดละครก็จะเป็นอย่างนี้คือชอบต้องดูอ่านหนังสือต้องดูหนัง
ค่ะ
ปรากฏมีวันหนึ่งพี่ไปดูเลสลี่จางเล่นเป็นอย่างนี้
ใช่
มโนเลย
มโนเลยอยากเป็น
ว่าฉันจะต้องได้อย่างนี้
ใช่แต่ตอนทำเสน่ห์นางงิ้วตัวเองก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมเพราะต้องทำงาน
อ๋อจะเสน่ห์นางงิ้วนั่นของพี่ด้วย
ของพี่ด้วย
อ๋อ
คุณโอ๋พระกีฬาเล่นไงตอนนั้น
ฮะฮะฮะ
นั่นแหละกำลังทำ
นี่
เห็นไหม
ตอนนี้พี่แล้วตอนที่พี่จะให้เขามาวาดรูปอย่าบอกนะว่าพี่ต้องแต่งชุดงิ้วแล้วก็ต้องให้เขาวาดรูป
ถูก
ฮะ
พี่จ้างคนไปแต่งหน้างิ้วแล้วก็แต่งชุดงิ้วค่ะแล้วก็เอาคนที่จะวาดรูปไปดูว่าอยากได้มุมไหนแล้วก็เอาคนที่ออกแบบร้านนี้ไปดูว่าอยากได้ position อะไร
ขนาดนั้นเลย
แน่นอนค่ะ
ไม่ใช่กะโหลกกะลาแบบเสร็จ แล้ว
no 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 no
พี่ หมายถึงว่าจะต้องเอาช่างแต่งหน้าเนี่ยไปแต่งจริงๆ
ไม่ จริงๆค่ะ
แล้ว positioning เนี่ยก็คือคนที่ interior ที่ออกแบบร้านเนี่ยจะต้องไปดูด้วย
ใช่ ใช่
ว่าควรจะทำท่าไหนพี่โอ้โหแต่สนองนี้จริงๆฮะ
ใช่ สนองนี้ค่ะ
สนองนี้มาก
ไปเขียนที่อื่นแล้วก็ได้ด่าให้ไปเขียนที่ร้านเราใครจะมาด่าล่ะใช่ไหม
นี่เขาบอกว่าผ้าบุโซฟาหมอนเหมือนทุกอย่างนี้พี่เลือกด้วยตัวเอง
ค่ะ เลือกด้วยตัวเองทุกสิ่งอย่าง
พี่ไก่ถามจริงๆเถอะทำไมพี่ถึงแบบว่าอยากจะแบบทำเป็นร้านอาหารที่มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรครับพี่
พี่มีความสุขกับการที่เห็นคนกินอาหารเราแล้วบอกอร่อยบรรยากาศสบายๆแล้วก็ไม่แพงเพราะสำคัญ
ฮะ เพราะหนูเห็นแล้วราคาของพี่ในกระจานหนึ่งก็100
ฮะ
กว่าบาท
100 กว่าบาท
คือมันไม่ใช่เป็นแบบว่าเวอร์
สบายๆ โอ้ยไม่ใช่ 300-400 500ไม่ใช่ 100 กว่าบาทอาหารอย่างโฟกาอาจจะแพงนิดนึงอาจจะแลมเนี่ยอาจจะแพงนิดนึงเนื้อโซรอยจากออสเตรเลียอาจจะแพงนิดนึงอะไรอย่างนี้
ก็คือ 100 กว่าบาท ขอบอกว่าที่นี่เมนูของเขาเนี่ยบอกเลยเกิดจากความคิดของพี่ไก่วรายุฑเกิดจากกองถ่ายหลายๆกอง
ค่ะ ใช่
เกิดจากพี่น้องในวงการของเราเนี่ย
ฮะ
ทำกันมา
ใช่
วันนี้ขออนุญาตเข้าครัวหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยเดี๋ยวจะทำเมนูสุดพิเศษให้คุณมดดำชิมเลย
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูในครัวกันฮะ เคยได้ยินว่าคุณวรายุฑที่ผัดสปาเกตตี้อร่อยมากแต่วันนี้เดี๋ยวลองให้เป็นฝีสูตรของคุณ
ได้เลยค่ะ
แต่จะขอจับผิดเชฟซิว่าอร่อยจริงหรือเปล่าโอเค
ได้เลย
ลองดูนะ
ผัดให้หอม อย่าคนบ้าให้พอสุกพอประมาณ นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำพริกเผาสูตรคุณยายค่ะที่บ้านที่ฉันทำเองค่ะรับรองเดี๋ยวคุณจะได้ถ้ากล้องมีกลิ่นคงได้กลิ่นเข้าไปด้วยล่ะ ดูนะคะ ผัดเข้าไป เห็นไหมครับพอเสร็จพอเขาได้ที่ปุ๊บเอาลงมาเลยเครื่อง น้ำมันหอยทราย
ปึ๊บ
เราก็จะคนเส้นให้เข้ากัน
อ่า
ใบโหระพาพริกเลยครับ
พริกเลยครับผม แล้วเตรียมจานเลยครับ
เตรียมจานเลยค่ะอย่างสวยงาม
เราก็จะปิดไฟเลยครับผม
ปิดไฟครับ นะฮะ เมนูจานเด็ดของร้านวราโน
โอ้โหนี่ขนาดแก้วเขาจะต้องประดิษฐ์ประดอยพี่กว่าจะขายที่แต่ละแก้วนี่พี่ไม่เสียเวลาเหรอ
คุณอันนี้คือมะนาวโซดาหรือมะนาวรสชาติจัดจ้านค่ะ
เขาบอกมีน้ำผึ้งผสมมะนาวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คุณดูจะต้องเอามาแต่งหัวแก้ว
มันจะได้มีความสวยนิดนึง
พี่ไก่ดูขอโทษนะ
ค่ะ
จานอย่าบอกนะพี่ต้องไปตะเวนหามาจากในแต่ละที่แต่ละที่
จริง
จริงไหม
ขอบอกพี่ตะเวนหา
กว่าจะได้ต้องมีฝาปิดต้องเป็นอย่างนี้เพื่อจะให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ร้าน
คือ ใช่แล้วคือเราปิดจานมาปุ๊บเราเปิดเราอยากให้ลูกค้าได้กลิ่นที่มันออกมานึกออกไหม
อ๋อพี่คิดไปถึงนั่น
ใช่คุณถ้าเปิดลอยมาเนี่ยมันไม่ได้กลิ่นถ้าปิดปุ๊บแล้วควันมาเนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บ
ตอนร้อนๆแล้วมันจะมันจะนั่น
ควันมันจะเข้าจมูกแล้วเฮ้ยหอมอะไรวะ
คุณเชื่ออย่างคุณจานของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนทำไมเห็นไหมฮะ
อันนี้
เป็นเหมือนเปรย์
นิดนึงคุณเป็นสลัดที่บอกไงครับทูน่าสลัด
ฮะอันนี้ทูน่าสลัดที่พี่บอกว่า
น้ำเสาวรส
มาปุ๊บแล้วคุณจะรู้ว่าติดใจ
คุณลองเลยค่ะอันนี้คุณลองเลยค่ะมาเดี๋ยวพี่ตักให้ดีกว่า
นี่ฮะมีแล้วฮะนี่ นะครับ โอเคครับพี่
คุณลองชิม
ถามจริงจานชามนี้พี่ไปหาซื้อมาจากไหนใช้
ค่ะ ไปหาคือต้องใช้เวลาเดินว่าตรงไหนที่มันเหมาะตรงไหนที่บางทีร้านหนึ่งเราได้2 ใบเองนะคะ
จริงฮะ
จริงจริงได้2 จานไม่ได้มันทั้งหมดร้านเราจะได้เลย
อ๋อไม่ใช่ one stop service
No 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 one stop service ค่ะคุณลองเนื้อปลาว่ามันหวานแค่ไหน
อ๋อ ฮะนี่ลองนะฮะ ตรงนี้
ลองดูเลย
ขอบคุณ นี่
ขอบอก
พี่ไก่ตอนพี่ไก่จะเป็นคนที่แบบว่าทำอาหารแต่ไม่ถามจริงเหอะ
ค่ะ ฮะ
ทำเค้กทำขนมทำอาหารทำสปาเกตตี้ทุกวันมีแขกทุกวันทำไมพี่ไม่อ้วนเลย
ฮะ อ่าฮะ พี่ไม่กิน <laughs> พี่กินให้รู้ว่าอันนี้อร่อยแล้วพอแล้ว
คือพี่มีหน้าที่ชิม
ชิม
แต่พี่ไม่กิน
ไม่กินเป็นเรื่องเป็นราวอย่างจานนึงพี่ก็2 คำพอละ
เช้ามาพี่ดื่มอะไรบ้างกาแฟ
กาแฟบ้างบางทีก็น้ำเต้าหู้นะคะแล้วก็มีผลไม้แล้วแต่อะไรเงี้ยแล้วก็มีอาหารเช้าซึ่งเป็นข้าวไปเลยก็หนำไปเลยมื้อเช้าจะหนำเป็นราชา มื้อกลางวันก็พอได้บ้างแต่มื้อเย็นเป็นยาจก
ไม่กินเลย
เย็นแป้งไม่เอาเลย
นี่แหละคือทำให้พี่อยู่อย่างนี้พี่ไม่มีคำว่าแก่ไม่มีคำว่าบางคนบอกโอ้โหพี่ไปทั้งไปดึงหน้าไปอะไร
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินมันอยู่ที่ใจมากกว่านะพี่ว่าความสุขทั้งหมดมันอยู่ที่ใจกับการที่เราได้กินอาหารอร่อยทำอาหารอร่อยอยู่กับคนที่มีความสุขเนี่ยพี่คุยกับคุณวันนี้พี่มีความสุขมากๆคือเราไม่ได้คุยกันนานมากแล้วคุยแล้วรู้สึกสนุกอะเพราะว่าไม่ได้คุยซ้ำซากจำเจมีเรื่องแปลกๆใหม่ๆให้เราคุยแล้วก็มีความสุขเรา
ขอบคุณมาก ฮะฮะ ฮะ
happy
เมนูทุกอันนี้เกิดจากความรักของพี่ไก่อย่างที่บอกพี่อันนี้มันเหมือนแบบ
ใช่ ใช่ไหมคุณรู้สึกยังไงอันนี้
เป็นเหมือนมีรสชาติขออนุญาต
นะ มันมีคำว่าเสาวรสแล้วมันเปรี้ยวแล้วมันมีกลิ่นของเสาวรสด้วย
มันแบบว่า มันไม่ต้องใช้มะนาวได้เลยจริงๆพี่
ไม่ต้องใช้เลยค่ะ
ไม่ต้องใช้น้ำสลัดอะไรเยอะแยะเลย
ไม่ต้องเลย เราเป็นน้ำสำหรับรสเสาวรสที่เราคิดขึ้นมา
นี่แหละเมนูสุขภาพของจริง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่พี่ผัดเมื่อกี้เฟตตูชินี่
จ้ะพี่ไก่จ๋าเมนูสุขภาพพวกนี้ตัวพี่เองพี่ให้ความสำคัญกับอาหารในการกินมากๆ
คุณคนเราเนี่ยทานได้ไม่เท่าไหร่เองนะคะคนเราจะทานได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นกินให้อร่อยกินให้รู้สึกว่าของมันดีของกินแล้วมีประโยชน์กับตัวเอง
อย่างสปาเกตตี้อันนี้มันก็เกิดจากความเกิดจากกองถ่าย
กองถ่ายที่เอาน้ำพริกเผาไปแล้วก็คนไม่มีอะไรแล้วนั้นมันมีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็เอาผัดกับน้ำพริกเผา
อ๋อเหรอ
ก็เลยไปนี้แล้วก็คิดขึ้นมาว่าถ้าเราเอาเส้นสปาเกตตี้หรือเส้นเฟตตูชิโน่มาใส่ลงไปนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมามันก็เกิดความอร่อยขึ้นมาอีก
พี่ไก่อย่าบอกว่าเราอยู่ในกองถ่ายพี่ก็ยัง
มี cooking เหมือนกันค่ะ
พี่ก็ยังทำอยู่
พี่ก็ทำพี่สนุกพี่ happy
เพราะว่าพี่ไก่เป็นคนที่รักทำอาหารถึงขนาดเคยมีรายการอาหารด้วยซ้ำไป
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่ไก่เป็นคนรักรายการอาหารมาก
หอมแน่นอนคุณมันได้กลิ่นได้อะไรหมดเลย
แต่น้ำพริกเผาของพี่ไม่เหมือนที่อื่นเนาะ
ใช่ไหม
มันไม่ได้เผ็ดแบบจี๊ดขึ้นมาเลย
ไม่จี๊ดจ๊าดแล้วก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบ
เมนูสุดท้ายนี่
อันนี้ไก่ตุ๋นไวน์แดงอบซอสเนยอร่อยมาก
นะทุก อันนี้พี่ เป็นคนคิดหรือเปล่าจ๊ะพี่
อันนี้คุณมาดเลยค่ะของเขาคุณเชฟเขาตอนแรกเขาไม่กล้านะพี่ไก่ผมอยากนำเสนออันนี้หน่อยแล้วเขาก็กลัวๆกล้าๆถ้าไม่อร่อยแล้วค่อยว่าผมนะเราก็กินก็เราก็ทำหน้านิ่งๆในใจเนี่ยมันอร่อยเว้ยแต่กูยังไม่บอก
คุณเชฟ
อะไรบ้างเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แล้วครับเอาไก่ไปเหรออร่อยโอ้ยขอบคุณครับเขาโล่งอกเลย
เอาละ แสดงว่าถ้าสมมติพี่ชมว่าอร่อยปุ๊บลูกน้องจะโล่งกันมาก
โล่งอกเลย
ที่ทีวีเป็นไหมถ้าสมมติพี่ไปลูกน้องเขาเลิกเขายังเกรงกันอยู่ไหมถ้าพี่
เขาก็ยังเกรงอยู่บ้างแต่พี่เป็นคนสนุกสนานพี่ไม่ดุไม่อะไรไงคะ
ขอลองชิมสักหน่อยนะฮะนี่นะฮะที่บอกพี่ไก่บอกถ้าพี่ไก่บอกอร่อยแสดงว่าต้องอร่อยจริง
เชิญเลยค่ะ คุณดูเนื้อมันสิ
ดูดิเขาบอกจะต้องหมักกับซอสไวน์แดงแบบนานๆนะ
ฮะ
นี่ มันนุ่มมากเลยพี่
เห็นไหม
มันนุ่มมาก
เห็นไหม
มันนุ่ม
แล้วรสชาติมัน
มันละลายเหมือนละลายไป
เข้าไปในเนื้อละลายเลยอ่ะคุณ
มันละลายไปเรื่อยๆอ่ะ
ฮะ
พี่ไก่จ๋าปีใหม่ละอยากจะให้ความสุขอะไรส่งถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเช้าในวันนี้ฮะ
ฮะ นะครับ เอางั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเทศกาลปีใหม่นี้ไก่กราบขออวยพรให้กับแฟนๆรายการทุกๆคนมีความสุขปีแพะเราไม่แบะแบะแบะนะคะแต่ปีแพะเราจะเอาเขาแพะพุ่งชนความสุขให้ทะลักทลายมาใส่ตัวเองดูยังมีความสุขดูยังมีคุณภาพเพื่อความสุขของคุณเองครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไก่วรายุฑวันนี้เราสัมภาษณ์แบบความสุขมั่มเชื่อว่าปีใหม่แล้วท่านผู้ชมก็น่าจะยิ้มออกเวลาพี่ไก่ตอบคำถามอะไรเงี้ยมันจะมีความสุขออกมาบางทีเราคิดแต่ว่าเฮ้ยเราจะกอบโกยทำยังไงให้ตัวเองรวยที่สุดดีที่สุดแต่วันนี้เราได้อีกมุมนึงฮะ
ครับ ครับ
ทำไงให้คนรอบข้างเรามีความสุขที่สุดขอบคุณพี่ไก่วรายุฑครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันเหรอแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าฮะ